มาดูเรื่องดีๆบ้างคุณพรพัฒน์นี่นะพี่ทหารเรือนะครับก็ไปทำกิจกรรมนะครับในการอนุรักษ์เกาะขามที่ภาคตะวันออกนี่เขาบอกสวยงามมากโดยเฉพาะปะการังนะครับไปดูเรื่องดีๆเหล่านี้
ใช่ค่ะ
กับ Samart Kumsongtham เดี่ยวลุยคุยข่าวเชิญครับ
เดี๋ยวลุยข่าวนี้นะครับจะพาไปเที่ยวเกาะขามครับซึ่งกองทัพเรือนะครับได้มีการฟื้นฟูและอนุรักษ์ปะการังไว้ครับ
พัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไป
วันนี้นะครับเดี่ยวลุยคุยข่าวพามาเที่ยวอุทยานใต้ทะเลเกาะขามจังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอสัตหีบห่างออกจากฝั่งประมาณ 9 กิโลเมตร บนเกาะขามมีพื้นที่ประมาณ 61 ไร่ อยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเรือป้องกันชายฝั่ง เกาะขามจะมีอยู่ 2 หาดครับ คือหาดด้านทิศเหนือและทิศใต้ และที่สวยงามไม่แพ้กันบนเกาะแห่งนี้ คือแนวปะการังที่มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ ได้แก่ปะการังเขากวางปะการังโต๊ะ และปะการังสมอง ในระดับความลึกของน้ำทะเลประมาณ 3-6 เมตร และวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากทางกองทัพเรือให้มาร่วมฟื้นฟู อนุรักษ์และพัฒนาสภาพแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งเกาะขามเฉลิมพระเกียรติกับพี่ๆนักประดาน้ำและน้องๆจากหลายโรงเรียนเลยครับ
ลมทะเลพัดความเศร้า
มันมีปรากฏการณ์ฟอกขาวทางธรรมชาตินะครับ คือน้ำทะเลมันร้อนทำให้ปะการังเนี่ยตายและเสื่อมโทรมไปมากนะครับ เราพยายาม ที่จะปลูกเพิ่มเติมขึ้นมา จึงได้ชวน ข้าราชการ นะครับ ภาคธุรกิจ ภาค เอกชน และโรงเรียนต่างๆ เข้ามาร่วม ในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ครับ
ได้ดูไม่น่าชัง โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเล ก็มีชีวิต
ตอนนี้ถึงเวลาเดี่ยวลุยคุยข่าว จะดำน้ำพาท่านผู้ชมทางบ้าน ไปชมบรรยากาศปะการังใต้ทะเลไปพร้อมกันเลยครับ แล้วตอนนี้นะเดี๋ยวลุยคุยข่าวมาแล้วจะขอไปลงดำดูปะการังกับพี่ๆหน่วยอะไรนะพี่ ซิลครับ โอ้ยหน่วยซิลเลย แต่ผมไม่ซิลนะ ผมเอาตื้นๆพอนะพี่ผมไม่ซิลเหมือนพี่นะโอเค ไปครับ
น้ำใส หาดสวย คนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุข ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเล
อันนี้ตัวอะไรเดี๋ยวพี่
ปลากระเป้าครับ
ปลากระเป้าเตะได้ป่ะพี่ ได้ แล้วโอ้โห ตัวใหญ่มากกิโลพี่
ประมาณ5 โลได้ หาดสวย คนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุข
เป็นไงบ้างครับวันนี้ที่เดี่ยวลุยคุยข่าวนะครับพาลงไปสำรวจใต้ทะเลดูปะการังแถมยังเจอปลากระเป้าต้องขอขอบคุณพี่ๆกองทัพเรือนะครับที่พาลงไปสำรวจวันนี้เดี่ยวลุยคุยข่าวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้โหจับเป็นๆเลยคุณปอนปันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะปลาปลากระเป้านะคะ
นะครับแต่หอยเม่นนี่จับไม่ได้นะถูกทิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทะเลนะ